กำลังนึ่งข้าวจ้า กินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้อ ทอดปลาจ้า ทอดปลาจีนเนาะ เอากรอบๆ มื้อนี้ได้ปลาทูเค็มทอดจ้ากะสิมีกระเทียม หอมแดงแล้วก็พริกซอยจ้ะ ทอดมามือๆเนาะเฮากะสิ บีบมะนาวเสือจ้ะ บีบมะนาวเสือเลยแบบนี้ค่ะ มันสิแซ่บหึ่นจ้ะ มีทอดปลานำเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งเองจ้า นึ่งร้อนๆเลยนะ อืมหอนขนาด น้ำลายแตก โตละสิบบาทจ้ะ ซื้อมาในตลาดสด ข้าวเที่ยงจ้ะ แต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ บ่ายกว่าๆเนาะ เสิร์ฟกระเทียมหลายๆ โตหนึ่งก็สิจำได้หลายมื้ออยู่เลยเนาะค่ะเนาะ หอม มื้อนี้วันหยุดนะคะเนาะ อันข้างหลัง เฮิรนส้มเพิ่นก็ ร้องเพลงคาราโอเกะจ้ะ ได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่เนาะ บัดนี้ทางหน้าข้างเฮิรนทางนี้ก่อสร้างเฮิรนจ้ะ เอ็ดเอ็ดเวเฮิรนผมแล้วค่ะ ผมตะเสื้อผ้าแล้ว อืม แสบจ้ะแสบแห้ง